อย่างที่บอกว่ามันมีสองอย่างที่จะทำให้เราเนี่ยอ่านไม่จบในเดือนรอมฎอน หนึ่งก็คือความล้า ความล้า เพราะคนไทยเราเนี่ยไม่ได้มีความคล่องในการอ่านกุรอานเหมือนคนอาหรับเขา นะครับ เราไม่ได้ฮาฟิซเราไม่ได้ท่อง และมันล้า ในส่วนของความล้าส่วนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแก้ยากมากเอานี้พูดตรงๆมันเป็นเรื่องที่แก้ยากที่สุด วิธีวิผมผมให้สูตรง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ดูอา มันจะมีดูอาที่นบีสอนให้เราขอเพื่อให้อัลลอฮ์นั้น ทำให้ความขี้เกียจความเหนื่อยเหนื่อยล้าของเราหมด ขอดูอาในส่วนเนี้ยขอให้อัลลอฮ์นั้นทำให้เราเป็นบ่าวที่ที่ยืนหยัดในการทำอามัลอิบาดะห์เนี่ย ให้มากที่สุดเนี่ยผมมองวิธีนี้ดีที่สุดครับ คืออย่างที่บอกนะว่า วิธีคือมุสลิมเนี่ย ไม่มีอะไรเยี่ยมยอดเท่ากับดูอานะ ฉะนั้นให้ขอดูอาให้มาก ขอให้อัลลอฮ์นั้นผลักดันเราสนับสนุนเรา ให้มีความกระหายที่จะอ่านกุรอานเยอะๆแต่ในส่วนเสริมก็คือ การอ่านกุรอานเยอะคือการอ่านกุรอานเนี่ยเวลาเราบอกว่าสลัฟเนี่ยอ่านกุรอานกันเยอะมากในรอมฎอนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันกระตุ้นให้สลัฟเนี่ยกระหายที่จะอ่านกุรอานคือความอยากรู้ ความอยากได้ความรู้ว่ากุรอานเนี่ยบอกอะไรเราอยากจะอร่อยอร่อยซาบซึ้งในการใคร่ครวญ ผมพูดเลยนะมันเป็นไปได้ยากมากที่คนคนหนึ่งไม่มีความเข้าใจในกุรอานที่อ่านเลยแล้วก็จะกระหายอ่านให้จบ คือคือเขาเรียกว่าความกระหายในผลบุญอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่แข็งแกร่งพอ ผลบุญจากการอ่านนะมันอาจจะไม่พอที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถอ่าน ได้ครบสามสิบยุส บางคนอาจจะได้แต่ไม่ใช่ทุกคน เพราะมนุษย์เนี่ยความความถูกกระตุ้นของแต่ละคนมันต่างกัน ฉะนั้นสิ่งที่มันจะช่วยมากที่สุดเลยแล้วผมคิดว่าตัวผมเองอ่ะ ก็เขาเรียกว่าสามารถสามารถอ่านได้มากขึ้นจากเดิมนะ เพราะเราต้องการรู้ คือต้องการรู้จริงๆว่าสาระที่อยู่ในกุรอานอัลลอฮ์บอกอะไรเรา ต้องการรู้ ความกระหายที่อยากจะได้ความรู้เนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งที่ ที่เขาเรียกว่าเออ มันจะทำให้เราอยากอ่านกุรอานอีกอย่างหนึ่ง การไปเรียนรู้ประวัติของผู้รู้อุลามะที่เขาใช้ชีวิตอย่างกับอัลกุรอาน มันจะทำให้คุณเกร่งขึ้นคืออย่างน้อยเนี่ยมนุษย์เรามันจะมีลักษณะว่าถ้ามันมีต้นแบบมันอยากเลียนแบบ ซึ่งอันนี้มีพลังมากและเป็นสาระหนึ่งของฮะดิษอัดดีนุนนะซีฮะที่นบีบอก การฟังประวัติเรื่องราวของอุลามะที่อยู่กับอัลกุรอานผมจะเล่าในเรื่องนึงพอแล้ว แต่ว่าเราไปแล้วกลัวฐานทูตซาอุดีจะโกรธเนาะ ผมได้ยินเรื่องราวของอุลามะคนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ได้ยินเรื่องของท่านนี้นี่ผม มันทำให้ผมนี่อยากอ่านกุรอานมากขึ้นนะพูดตรง ซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีอุลามะคนหนึ่งที่เป็นอุลามะที่ตาบอดอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเชคบินบาสคือเชคฮามุดอุกละชุไอบี รอฮิมะฮุลลอฮ์ เชคฮามุดชุไอบีเนี่ยท่านอาจจะมีจุดยืนทางการเมืองบางอย่างที่ไม่ตรงกับรัฐบาลเพราะว่าท่านสนับสนุนอุซามะห์บินลาดินสมัยนู้นนะ เป็นเหตุให้ท่านโดนจับ คือเชคชูไอบีเนี่ยเป็นอุลามะที่มีความจำในแม่นยำมาก จำหนังสือฮะดิษบูลูกุลมารอมฮะดิษ สองพันห้าร้อย กว่าบทเนี่ยท่านจำเหมือนกับจำฟาติฮะห์เลย เป็นครูของเชคฟาวซานอีกทีเชคชูไอบีเนี่ยอยู่ในคุกในช่วงนั้นโดนจับกุมตัวอยู่ในคุกนะแต่คุกซาอุดีมันก็จะสบายนี่แหละ ติดคุกอยู่ประมาณสี่สิบห้าวัน สี่สิบห้าวัน หมดกุรอานไปสี่สิบสามรอบ คุกทำอะไรท่านไม่ได้ คืออย่างน้อยเราฟังแล้วเนี่ยโอเคเราคงไม่ถึงขั้นเอาเอาสักสี่สิบสามรอบด้วยนะแต่ว่าการฟังเรื่องแบบนี้มันทำให้เราได้ความฮึดมาด้วย อย่างน้อยเนี่ยท่องบ้างสักนิดก็ดีคือมันบารอกะห์ในชีวิตของอุลามะเนี่ยมันส่งผลถึงเรา อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นในส่วนนี้เป็นส่วนที่แก้ไขความขี้เกียจได้ นะในส่วนนี้เป็นส่วนที่แก้ไขความขี้เกียจที่จะทำให้เราไม่สามารถที่จะอ่านกุรอานได้ครบเนี่ยมันพอจะแก้ได้อินชาอัลลอฮ์ ครับ